หากถึงวันนั้นนะคะมันก็คงต้องมาดูอีกทีนึงว่าท่าทีเป็นไงหมายความว่าท่าทีเรื่อง 112หรือเรื่องการที่จะไปมันไม่ใช่เรื่องอย่าไปแตะสถาบันนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเห็นเจตนาที่มันจะทำให้ไปกระทบทุกสถาบันศาลเสริญด้วยอะ
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นประเด็นหลักสำหรับเรา
เนื้อ หาของใช่ค่ะ
งั้นโบขอถามเจาะตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ
เพราะโอเค อย่างส่วนตัวโบก็จะคิดว่าสภาเนี่ยมันคือที่สำหรับนิติบัญญัติ
ค่ะ
ดังนั้นกฎหมายใดๆก็ต้องสมควรที่จะถูกเสนอแก้ไขได้ และจะโหวตยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องของสภา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นการแก้ไม่น่าจะผิดหรือเปล่าคะที่ทางสวหรือทางคุณหมอเองมีปัญหากับประเด็นนี้ในรายละเอียดมันคือปัญหาอะไร
การแก้ไม่น่าจะผิดจริงแต่บังเอิญเนี่ยเราเป็นคนที่ทำงาน แบบคุณหมอค่ะ
ค่ะ
เป็นการมองคนไข้องค์รวม มันก็เหมือนกับมองปัญหาในองค์รวม
อืม ค่ะ
เรามองเห็นว่าเบื้องหลังตัวนี้ไม่ใช่คุณพิธา เบื้องหลังผู้ที่เป็นเจ้าของอันเนี้ย มันใส่มาตั้งแต่ใช่ค่ะมันใส่มาตั้งแต่ตัวอาจารย์มหาวิทยาลัยตั้งแต่ตอนเป็นพรร
เจ้าของไอเดียนี้ อนาคตใหม่
คอนาคตใหม่ ประมาณนั้นเนี่ย เราเห็น และสองก็คือในเบื้องหลังที่เราเห็นเนี่ยที่ไม่ใช่ของคุณพิธาเนี่ย มันเป็นเบื้องหลังที่ ส่งเสริมกระบวนการที่หยาบคาย คือมันไม่ใช่เรื่องของการแก้สิ่งเหล่านี้เท่านั้น
คือ
แล้วมันเป็น
คิดถึงการละเมิด
ใช่ค่ะมันเป็นการละเมิดที่ คำว่าหยาบคายในความหมายเนี่ยคือ ให้ทุกๆคนแสดงออก ชนิดที่มันไม่ควรจะเกิดใช่ไหมคะแต่พอมาดูในเนื้อหาเนี่ยมันเหมือนกับเขาจงใจจะให้การละเมิดเป็นเรื่องที่
ค่ะ
โทษไม่เยอะ ซึ่งในปัจจุบันเราคงเห็นนะว่า
อืม
ไอ้ละเมิดด่ากันแล้วจนต่อยกันเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มันมาละเมิดกันทางออนไลน์หรือทางสื่ออะไรประมาณเนี้ย
อืม
แก้ก็ไม่ได้หน่วยงานของรัฐก็ทำอะไรไม่ได้อ้าวแล้วคุณจะไป
ควบคุมความเสียหายไม่ได้เลย
ใช่ค่ะแล้วในกระบวนการที่เราจะ หยุดคือเราอาจจะไม่เอาคืนนะเพราะเราอยากจะหยุด ระบบของรัฐก็ไม่มีและคุณกลับไปลดโทษมันถ้าจนมันจะอยู่กันยังไงวะเนี่ย
อ๋อคือเรามีปัญหาในรายละเอียดว่าอย่างการลดโทษลงไปถ้าพูดถึง112คือลดลงไปจนเหลือ
อะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่มีขั้นต่ำและขั้นสูงสุดก็จำคุกไม่เกิน1ปี
ใช่ค่ะซึ่ง
เราก็เห็นว่ามันน้อยเกินไป
จำคุกไม่เกิน1 ปีศาลก็จะไม่ให้รอลงอาญา ต่อไปในสังคมนี้ก็จะเป็นการกล่าวร้ายให้ร้ายละเมิดกันไปแน่นอนคุณไปลดโทษจากอันบนคือของพระมหากษัตริย์มันก็จะไปลดทั้งหมดต่อไปคุณจะด่าศาลก็ได้คุณจะด่าก็ไม่ต้องเคารพเหมือนกับที่เขาก็เริ่มสะท้อนว่าไม่ต้องเรียกคุณว่าพี่ว่าพ่อว่าลุงเป็นว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะที่มันอยู่ข้างหลังจริงๆของ
ค่ะ อ๋อเข้าใจละเดี๋ยวขยายความให้คุณผู้ชมเข้าใจนิดนึงว่านอกจากการเสนอแก้112
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ฟ้อง
ค่ะ
แล้วก็ลดโทษลงมาเหลือไม่เกิน1ปีแล้วเนี่ยในแพ็กเกจทั้งหมดที่พรรคก้าวไกลเสนอเขามีการเสนอลดโทษหมิ่นประมาทอื่นๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหมิ่นเจ้าหน้าที่หมิ่นศาลและหมิ่นบุคคลธรรมดา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เหลือแบบไม่มีโทษจำคุกเลย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เราเป็นห่วงว่าสังคมจะเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะเพราะว่ากฎกติกาที่มันจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในสมัยดั้งเดิมมันก็โอเคแต่ว่าโลกสมัยปัจจุบันมันเปลี่ยนใช่ไหมมันมีระบบIO
ค่ะ
เข้ามามันมีระบบโซเชียลเยอะแยะไปหมด มันทำลายและมันก็ทำร้าย มากๆแล้วก็แก้ก็ยากจัดการก็ยากแล้วยังไปกระบวนการยุติธรรมยังทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็เท่ากับแปลได้ว่า สิ่งที่เขาบอกจากทำให้สังคมยุติธรรมมันไม่ใช่อ่ะ
มันจะกลายเป็นว่าผู้ถูกละเมิดไม่ได้รับการปกป้อง
มัน ไม่ได้ใช่ค่ะ เพราะนั้นมันก็ไม่ตรงกับที่เขากำลังพยายามจะแก้หรือว่าปัญหาที่ประชาชนอยากได้จริงๆคือเรื่องปากท้องค่ะ